ก็ ถึงระยะนะครับ สี่หมื่น โลเราก็มาถ่ายมาเปลี่ยนออกนะครับ ซีลล้อตัวนี้ใช้ของ Isuzu ได้นะครับ อันนี้ของแท้ นะครับ ก็ตรงตรงกันเลย ทีนี้ซีลล้อตัวนี้ทำไมต้องเปลี่ยนออกนะครับ สังเกตได้เลยว่าซีลล้อเนี่ยจะประกบกับคอม้าข้างใน กันน้ำ กันน้ำเข้าในลูกปืนนะครับ ตัวนี้ก็จะเนี่ยแข็งแล้วซีลล้อมันเสื่อมเสื่อมคุณภาพแล้ว ถ้าเราได้งัดออกแล้วอ่ะมันก็เสียทรงแล้วนะครับ ถึงมันไม่ถึงมันยังนิ่มอยู่ก็ไม่ไม่ได้ เราไม่รู้ว่าตัวเนี้ยที่มัน ดันกับคอม้าเนี่ย มันสึกไปขนาดไหนเราไม่รู้ ดังนั้นทุกครั้งที่นะ ถ้าทำเราต้องใส่เปลี่ยนซีลล้อใหม่นะครับพอได้แงะออกแล้วเนี่ยงัดออกมาแล้วน่ะเดี๋ยวมันก็เสียรูปนะครับ ทีนี้คันนี้มาผมมาเจอปัญหาอีกอันนึงนะครับ คือลูกปืนนะครับ ลูกปืนไหมนะครับ เป็นสีนี่เลย สีไหมคือสีนี้เลย ถ้าลูกปืนปกติจะต้องเป็นสีนี้นะครับ แม้จะถอดออกมาก็ช่างนี่นะฮะ นี่คือลูกปืนปกติ อันนี้ลูกใน อันนี้ลูกนอก เนี้ยมันเป็นสีมันลอยแล้วก็มีรอยด้วยดังนั้นก็เลยแนะนำให้เปลี่ยนลูกค้าเปลี่ยนนะครับ ก็ตัวนี้ลูกใหม่ก็ร้อยสามสิบบาทเองนะครับ เปลี่ยนเฉพาะตัวที่มันมีปัญหาเท่านั้น ไม่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ของที่มันดีก็ไม่ต้องเปลี่ยน ก็ประมาณนั้นใส่ได้ตรงรุ่นนะครับ ก็เน้นของแท้อย่างเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ